สวัสดีครับ พบกันใน One Fruit Simulator ในคลิปนี้ผมก็มา อยู่ในอัปเดตของวาเลนไทน์ แล้วก็ สองผลตื่นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ หนึ่งร้อย ของผมแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชม จากทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ผมจะใส่กิจกรรมไว้ข้างล่าง ทุกคนก็อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะ มาร่วมสนุกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมอยู่ในอัปเดตเนาะ อันใหม่ซึ่งมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน กิจกรรมวาเลนไทน์ ผลรีไวท์ตื่นหรือว่าผลคืนชีพ ผลเลิฟตื่นหรือว่าผลเอ่อผลลุ่มหลง ของโบอาแฮนค็อกนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมมีอยู่ทั้ง สาม ทะเลเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ทะเลที่ สาม ครับ กิจกรรมแรกก็คือเอ่อการทำผลตื่น ผลเลิฟตื่นนะครับ ด้วยการลง raid ซึ่งกุญแจในการลง raid ก็หาจากนี่แหละ คุณโบอาคนสวย ก็ตีเลยครับ เราก็จะได้กุญแจมานี่ Love Key เพื่อไปลง raid กัน Love Raid Love Awake Raid ก็ไปลง raid กันครับ พิมพ์ไปเลย L O V E ทุกคนคงจะรู้จักคำนี้เนาะ มากันแล้วครับ ใน raid ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ อ่า เหมือนตอนที่โบอาโดนจับหรอ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็โบอาจะเกิดบนนี้นะ Snake Princess เจ้าหญิงงู ก็การจะทำตื่นเนาะ เราก็ต้องมี Essence นะครับ ซึ่งผล Love ใช้ Essence ทั้งหมด นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ใช้ Essence ทั้งหมด ห้าสิบห้า ชิ้นครับ ไม่มากจนเกินไปใช่ไหม เพราะว่าทีมงานเขาตั้งใจให้ทุกคนสามารถทำตื่นได้ง่ายๆครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ผู้ที่เวลอย่างน้อยๆ เลือดจะมีประมาณ หนึ่งร้อย ทีนะครับ ก็ลุยเลย ไม่ต้องเปิดฮาคิก็ได้มั้ง น่าจะไหวอยู่ อ้าว ไม่หมดแฮะ โอเค ตีไปแล้วครับ ก็นี่ จะได้ Love Essence มานะ ไปกันต่อที่ทะเลที่สอง ทำผลตื่นต่อไป ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทะเลที่สองแล้วนะครับ ในทะเลนี้เราจะมาทำผลรีไวท์ตื่นหรือว่าผลคืนชีพตื่นนั่นเอง ผลรีไวท์หรือว่าผลคืนชีพหน้าตาเป็นยังไงก็เมื่อก่อนนี่ทุกคนนิยมใช้มากเลยนะนี่ Revive Fruit นะครับ หัวเขียวๆ ก็เป็นผลของบรูคนั่นเอง ซึ่งการทำตื่นนะครับจะเป็นการทำตื่นเหมือนสั่นตื่น นี่ซึ่งเป็นการหา essence เลย ใช้ Revive Essence ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้นครับ ไม่มากจนเกินไป ที่ผมบอกว่าทำเหมือนสั่นตื่น วี สาม ก็เพราะเราต้องหาเรือครับ แล้วก็ตีคนบนเรือ เราก็จะได้ Essence ซึ่งการหาเรือนะครับ เรือจะปรากฏไม่แน่ใจว่าทุกกี่นาทีนะครับ แต่จะมีตัวหนังสือขึ้นให้เราสังเกตคำว่าโบนหรือว่ากระดูกนั่นเอง นะครับ เรือก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เรามาใกล้ๆแล้วก็นี่หน้าตาของเรือจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เป็นซากเรือเก่าๆผุพังนะครับ ตอนกลางคืนก็จะหลอนนิดนึง แล้วก็มีโครงกระดูกอยู่บนนั้นตัวหนึ่ง แต่สีสันสดใสนะไม่ได้น่ากลัว นี่ก็เลือดจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด บี นะครับ อ่ะให้ดู หก อ่า เจ็ดจุดหนึ่งหก บี ตัวนี้นะ ปกติก็จะมีหลอดเลือดอยู่ข้างบนนะครับ แต่อันนี้น่าจะบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค ตีเลย นี่ก็จะได้ essence มานะครับ นี่หน้าตาแบบนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้นอย่าลืมนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อที่กิจกรรมวาเลนไทน์กัน ทะเลที่หนึ่ง ไป ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทะเลที่หนึ่งแล้วก็มาดูกิจกรรมวาเลนไทน์กัน ก็คือเป็นเกาะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเกาะอีเวนต์นั่นแหละ ซึ่งสามารถหาจาก log post ได้ไหม ไม่แน่ใจต้องกดดูก่อน โอเค แสดงว่าไม่อยู่ใน log post นะครับ ก็คือมันจะอยู่หลังเกาะที่หนึ่งนั่นแหละ เกาะแรก หาง่ายๆนะครับ อยู่ใกล้มาก หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ชมพูพิงค์รูปร่างหน้าตาเกาะก็สวยงามใช้ได้ ระวังน้ำด้วยนะ ตรงนี้มีน้ำนะ ก็จะมีอยู่สามคนนะครับ ที่เอาไว้แลกของ มีดอกแดนดิไลออน ช็อกโกแลต แล้วก็โรส ซึ่ง เอ็น พี ซี ในเกาะก็จะมีอยู่ประมาณสี่พวกด้วยกัน นี่ก็เกาะประมาณนี้ มีสี่พวกนะครับ อ่า ตัวแรกนี่คือคิวปิดกาด อ่า มีปีก อันนี้เป็นคิวปิดเฉยๆ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ บอสในเกาะนี้แล้วนะ เลือดเยอะสุดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Cupid Manager Messenger ดิ อ่า แล้วก็ Bright นะครับ มีอยู่ สี่ พวกด้วยกัน ซึ่งให้เราตีให้หมดเลย หาผลอะไรก็ได้ที่กว้างๆนะครับ อย่างที่ผมจะแนะนำก็คือสันตื่น วี สาม Sun God หรือว่าแสงตื่น มังกรก็ได้ อ่า ไล่ตีให้หมดเลย ในอีเวนต์นี้จะไม่มีชุดให้เราแลกนะครับ นี่ ไล่ตีให้หมด แต่จะเป็นการตีเพื่อให้ได้มาซึ่งของที่จะเอาไปแลกเป็นบูธนะ ของอย่างแรกที่เราจะได้คือแดนดีไลออน อย่างที่สองช็อกโกแลต และอย่างสุดท้ายครับ โรส เอาไปแลกตาม เอ็น พี ซี ที่ผมได้แนะนำไว้เมื่อกี้เลย นี่ ของใครของมันนะครับ นี่ มีอยู่สาม สามตัว ดอกแดนดีไลออนครับ สามารถแลกเบลีแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Boost ได้ แต่การแลกนะครับ พอเรากดเข้าไปใช่ไหม มันจะไม่ได้เข้ากระเป๋านะ นี่ มันจะเป็นการใช้งานเลยครับ เพราะงั้นนะครับ ผมเลยอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับ เก็บของพวกนี้ให้ได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยมาแลกทีเดียวนะ เอาไว้ใช้ตอนกิจกรรมมันหมดอ่ะ ก็ต่อไปครับ ตัวที่สอง ช็อกโกแลต แลกอะไรได้บ้าง อ๋อ แลกเป็น stat กับ Mastery Boost นะครับ สิบห้า ช็อกโกแลตนะ ทุก สิบห้า อันสามารถแลกได้ สิบห้า นาทีนะครับ นี่เห็นไหม เวลาก็จะเพิ่มครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ตัวสุดท้ายครับเป็น Rose ใช้แลก Drop Chance นะครับ ก็คือโอกาสในการ drop นั่นเองที่เป็นหีบสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ Fortune Boost Fortune Boost ผมส่วนตัวนะผมเพิ่งเคยเจอนะครับ น่าจะเป็นอ่าบูทใหม่ มันจะเหมือนกับบูทของ Lucky อ่ะ Lucky ที่อยู่ในชุดอ่ะ คิดว่านะ ถ้าใครมีข้อมูลก็มาแนะนำได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันคือบูท Lucky บูท Lucky คืออะไรก็คือ เพิ่มจำนวนชิ้นในการ drop ครับ นี่บูท Luck มันเนี้ย เพิ่มจำนวนชิ้นจาก หนึ่ง ชิ้นก็เป็น สอง ชิ้นประมาณนี้ ซึ่งบูทนี้เหมือนแบบว่าเพิ่มอัตราในการเพิ่มของครับ เข้าใจไหมเนี่ย งั้นไปเก็บของให้ได้เยอะๆแล้วไปแลกทีเดียวกันครับ อย่าลืมร่วมกิจกรรมนะ บาย เดี๋ยวก่อนทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดตรงปุ่มนี้เลย กดเป็นกระดิ่งดิงดองไปเลยนะ <laughs> หากใครอยากสนับสนุนผมโดยตรง ก็กดเป็นสมาชิกของผมได้นะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ ยี่สิบบาทเอง